สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวปิ่นโตนะคะ ว่าเราได้ปิ่นโตอะไรมามั่งค่ะ พี่น้องนี่ผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราหมู เขาจะมีสลัดใส่มาให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดนะคะแล้วนี่เป็นก็เป็นกะเพราหมูเนาะจ๊ะเนาะกะเพราหมู วันนี้ซื้อมาทั้งหมดสี่แพ็คค่ะ สี่แพ็ค แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็จะมีข้าวเกาหลีจ้าบิมบิมบะภาษาไทยเราเขาเรียกอะไรอะลูกภาษาไทยบิมบิมบะ
ビビンバじゃん。
บิมบิมบะหรอภาษาไทยลูกก็บอกก็เรียกอย่างนี้จ้ะ อีแม่ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเลยจ้ะ วันนี้อีแม่งดทำกับข้าวจ้าซื้อปิ่นโตค่ะอันนี้เป็นสเต็กค่ะ สเต็กนะคะ อันนี้เป็นน้ำ น้ำราดค่ะน้ำราดสเต็กค่ะ ก็ได้สเต็กมาแล้วก็ได้อะไรมาอีก ถือกล้องมามือถือกล้องมือหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นยากินิกุค่ะเป็นอ่าเนื้อย่าง เนื้อย่างราดข้าวค่ะ นี่ค่ะปิ่นโตของเราอันนี้ยังยังยังอยู่ในถุงอีกค่ะเดี๋ยวโอ้ยลูกกำลังจะจกออกมาให้ เนี่ยลูกอยากให้ดู
いや、もう食べる。早く食べたい。
ลูกสาวหิวข้าวจ้ะ บอก อยากกินเร็วๆได้เลยลูกจัดไปอีแม่ก็จะกินด้วยค่ะ นี่จ้าเรามาจะเราจะมาทำ วิธีการแกะกันแล้วจ้ะ สลัดค่ะ น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็น้ำสลัด น้ำปลาไม่เป็นไรเนาะที่บ้านเรามี หิวจ้ะหิว ราดน้ำสลัดก่อนนะคะ นี่จ้า อือหือเจ๊บีบมะนาวลงไปไหมลูก
うん
เลมอน
うん。
เยต้าเนาะ
うん。
อืม นี่ค่ะสีสัน ของเขาผัดเขาจะหั่นยาวๆของยายดาวผัดเองยายดาวจะหั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะ พริกหวาน นี่จ้ามาจ้ามากินด้วยกัน อืม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก
อืม
อืม ถ้าลูกสาวกินยายดาวจะหั่น อ่า ผัดใส่พริกหวาน ใส่หอมหัวใหญ่จ้ะ ถ้ายายดาวกินเองคือแบบเพียวๆเลยค่ะ พริกกระเทียมใส่กะเพราเยอะๆ อืม นี่ค่ะ พริกคุณย่าเอามาให้เมื่อเช้า อืม แซ่บ เสื้อผ้าชุดเดิมเมื่อเช้ากินไอ้นี่ไปเนาะแต่เนาะกินอ่าบะหมี่ กินบะหมี่ชามโตไปโอ้ยยังมาหิวข้าวอีกจ้ะอืม เป็นไรลูกแม่ เข้าติดคอเปล่าอืม หรือไม่ยายดาวก็จะผัดกินแบบใส่ถั่วใส่หน่อไม้อย่างเงี้ยจ้ะผัดกะเพราชอบ ถ้าผัดกินเองพวกพริกหวานพวกหัวหอมนี่ไม่ใส่จ้ะอืม หวานมาก กินเป็นหรือเปล่าคุณ
何？
อืมน้ำมา
うん。
อันนี้คิดว่าเผ็ดมาก สีเริ่มเขียวเข้มจ้ะ อันไหนสีอ่อนๆก็คือจะไม่เผ็ดเยอะ <laughs> อืม เฮ้ยแต่อร่อย ไข่ดาวจ้ะ ผัดกะเพราจะมีขายเฉพาะหน้าร้อนนะคะ เจ๊ฮัลโหลหน่อยลูก
あ、もしもし。はい。はい。
คุณสามีโทรมาค่ะกำลังกลับบ้าน โทรมาทุกวัน เมื่อกี้คุย ผัดกะเพราจะมีเดือนเจ็ดแล้วก็เดือนแปดหรือเปล่าลูก
多分。
ประมาณเดือนเจ็ดแล้วก็เดือนแปดนี่แหละค่ะ ไม่ไม่ได้มีตลอดปีค่ะ ที่ร้านเขาทำขาย อืมอาหารไทยบ้านเราขึ้นชื่อมากจ้ะ <laughs> กินเหมือนกระต่ายเลย
กระต่ายอะไร
รับ
อืม
นี่คงซาซังงี้
อุซากิ
หืม
อุซากิ
อุซังงี้อุซังงี้ <laughs> กระต่ายภาษาญี่ปุ่น อุซางิค่ะ อืม อร่อย เจ๊แม่ให้ลูก
ทำไม
แม่อร่อยอันนี้ ให้สลัดลูกสาวจ้ะยายดาวอร่อยพริกอร่อยแตงอร่อยถั่ว โอเนจังปะ อืม อืม เข้ากันมาก ปกติผัดกะเพรามันต้อง พริกน้ำปลา แต่เราไม่มีพริกน้ำปลาเรากินอย่างนี้เลยจ้ะ แซ่บ อืม อันนี้เป็นมะนาวเฮียดาวไม่กินจ้ะมิวเอาไหมลูกเลมอน
อืม
กำลังแซ่บเลยจ้ะพริก อืม อันนี้หนึ่งที่เท่าไหร่นะลูกผัดกะเพรา
อืมห้าร้อย
หืม
ห้าร้อย
ห้าร้อยซื้อได้ไหมน่ะ
หกร้อยก่อน หกร้อยอ่ะ
ประมาณหกร้อยเยนจ้ะ อืม นานๆกินทีแซ่บค่ะ เขาผัดให้ แต่ถ้าจะให้กินบ่อยๆก็สู้เราผัดเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะกินผัดอะไรเราก็เลือกของเราได้จ้ะ หมดแล้วจ้า คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย